สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้เราหาน็อตอยู่ครับ หา <laughs> ตะปูเกลียวที่จะมาซ่อมรถนิสสันฟรอนเทียร์ครับ เรามาซ่อมครับ ซ่อมกันอย่างไรครับ เรามาซ่อมไฟท้ายครับ เรามาดูกันครับว่า ไฟท้ายเขาเป็นอย่างไรครับ ไฟท้ายเขา เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับมันหลุดนี่ <laughs> อันนี้มันก็ด้างหมดแล้วครับ เราจะเปลี่ยนทั้งหมดมันก็ดูแล้ว ก็เสียดายอยู่ครับ เสียดายเขาอยู่ครับ เพราะว่าเขายังใช้ได้ครับ แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เขาไม่ไม่กึบแล้วครับ เขาไม่ล็อกนะครับ มันหมดสภาพ ยางพวกนี้ก็แข็งหมดแล้วครับ เสร็จแล้วเราจะแก้ไขยังไง เราจะ เราจะเจาะครับ เจาะแล้ว ใช้ตะปู เจาะได้ไหมอ๋อเราจะใช้ตะปูเกลียวครับ ล็อกเข้าไปครับ มันมีพื้นที่อยู่นะครับท่านผู้ชม เจาะล็อกเข้าไปนะครับ นี่มันปักเข้าไปง่ายๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ มันดิ้นได้ครับนะครับ มันดิ้นได้ครับ เราก็จะเจาะเข้าตรงนี้ครับ เจาะเข้าเหลี่ยมๆนี้แล้วก็เอาตะปูเกลียวเขาเรียกเกลียวปล่อยครับ ผูกเกลียวปล่อยเข้าไปครับ ได้ยัง โอ้ได้แล้ว
เบอร์
เราได้มาสองตัวครับนี่ครับ เราเอาเจ้าตัวดำนี่แหละครับ ดูตัวดำนี่จะเข้าท่าอยู่นะครับ แต่น็อตก็ไม่เท่ากันครับไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่า เจ้าตัวขาวเจ้าตัวขาวตัวเล็กไปผมว่ามันเล็กเนาะ
ผมจะกลมกลืน
มันตัวดำจะกลมกลืนครับ ตัวดำครับ แต่ก็ได้ไม่ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไม่คุณก็ยังดีครับ เอาเดี๋ยวเราจะทดลองกันครับว่าจะใช้ได้ไหมครับ เราจะเจาะแล้ว อ่าตัวไหนเจาะดีโด เดี๋ยวหาก่อนครับ เบอร์ไหนดี เอามาวัดเบอร์ดู เอาน็อตมาวัดดูครับ น่าจะใช่ตัวนี้ได้ไหมเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ คุณลุงว่าตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ได้ครับ แล้วก็ ตัวนี้แหละครับ ขัน อ่า คงจะเห็นกันนะ เดี๋ยวผมขอดูกล้องนะครับท่านผู้ชม เออ ได้ได้เห็นอยู่ เจาะนี่ก่อนเนาะ มุมนี้นะ ตรงกลางเหรอ ผมว่าแข็งครับเดี๋ยวพลาสติกจะไหม้ครับ เดี๋ยวให้คุณลุงกดนี่ก่อนเดี๋ยวผมไป mark ไว้ก่อน คุณลุงบดให้ผมจะ mark ให้มันเป็นรอยแล้วเราค่อยเอานี้ออกครับเพราะมันจะไหม้ครับ มันมันพลาสติกมันเออเหล็กมันรู้สึกมันจะแข็งแข็งครับ มันจะเป็นรอยแล้วนะครับเราจะดึงออกครับ เนี่ยเราเป็นอ๋อโอ้โห มันก็นิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ แต่ได้พื้นที่อยู่ครับนิดเดียวครับผมจะเจาะเอียงเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้โหไหลครับไหล โอ้โหไม่เข้าครับแข็งมากเดี๋ยวผมเปลี่ยน
ผม
ไม่คมมันไม่มีคมครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดอกครับ นี่ครับท่านคุณท่านผู้ชมผมได้ซื้อเจ้าตัวนี้มาครับ เป็น แพ็กเกจแบบนี้ครับ อ่ะดึงยังไงอะ <laughs> ไม่เคยใช้เลย <laughs> อ่ะได้มาละ จากตัวใหม่ เบอร์ไหนนะ เบอร์นี้ครับไม่ได้ใหญ่ไหมมั้งเออเบอร์นี้น่าจะได้นะ นะ ใหญ่ไหมไหม นะ
ได้ละ
ได้เหรอ อ่ะตอนนั้นนะ นี่ครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาตลับนี้สองร้อยห้าสิบครับ นะครับเจ้าตัวนี้ครับ
เออใหญ่ใหญ่น้อยกว่านี้นี่
เบอร์ใหญ่ครับเบอร์ใหญ่เกินไป
เอาน้อยเอาน้อยกว่านี้นะ
อ่ะครับเบอร์นี้อ่ะ
อืม
ซื้อแบบนี้ก็ดีครับเขามีเบอร์ครับท่านผู้ชม ปกติบางครั้งเรา จะลืมเบอร์ครับเพราะมันใช้ไปใช้ไปเบอร์เขาติดไว้ตรงนี้มันมันจะ มันจะเขาเรียกมันจะหายไปครับ นี่แบบนี้ชุดนี้ก็สองร้อยห้าสิบครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเจาะเข้าไปใหม่ครับเพราะว่า มันไหลครับโอ้นิดเดียวครับเกือบเกือบไม่มีที่เล่นแล้วครับเนี่ย กดแรงก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เขาจะหักได้ครับค่อยๆกด เอามาลองกันใหม่ครับ หักครับเห็นไหมทำ ดอกสวัสด์ใหม่นี่ดีครับมันมีคมโอ้ในเล็กนิดเดียวเนาะ เอาแทงนี่ไปหน่อยเอาอีกนิดหน่อยเอา แต่ตัวนี้มันมีที่เล่น ได้แล้วครับ เอียงหน่อยเนาะไม่ต้องหรือว่าให้มันเกลียวให้
มันตรงนะ
ให้ตะปูตรงเลยเหรอ
อืมอืม
ได้ครับได้พอมีที่เล่นอยู่ครับ
แล้วอันนี้หล่อหน่อย หล่อมันเอานี่เข้าได้
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวมันจะแตก
อ๋อ เดี๋ยวนะ ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ก็ได้
อืม
หรือมันใช้เบอร์สีขาวนั่นเอาลองสีขาวดิครับตัวสีขาวตะปูเกลียวสีขาว
อืม
เออสูตรตัวสีขาวน่าจะได้ครับเพราะว่า
อืมได้ ขาวเยอะอืม
แล้ว ได้ไหม เอาเอาอะไรเดี๋ยว เอาตัวไขควงไขควงเบอร์อะไร ตามเข้าไปก่อนก็ได้ ไขควง เดี๋ยวเราจะเอาไขควงตับเกลียวเข้าไปครับ เดี๋ยวผมยกกล้องครับเพื่อให้จะได้ ได้เห็นชัดเจนหน่อยครับ อ่า น่าจะตัวสีขาวเพราะมันตัวสีขาวมันเบอร์เล็ก ได้ไหม อ๋อได้ครับได้ครับ เริ่มพอมีมีแนวทางแล้วครับ ถ้าทำแบบนี้เราก็ประหยัดครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดครับเพราะว่า เขา เป็นหลอด แอล อี ดี ครับ ผมดูได้ไม่หลายหลอดครับ ประมาณสักเกือบสามสิบหลอดนะครับ คำนวณดูครับ ใส่ข้างล่างก่อนก็ได้ เอาข้างล่างใส่ก่อนเออข้างล่างใส่ก่อนอย่างนั้นนะ เออเสร็จแล้วก็ดันข้างบน ยางเขาหมดสภาพแล้วครับ ยางเขาหมดสภาพครับคุณผู้ชม เราก็จะแก้ไขโดยการ ตับเกลียวแบบนี้ครับ แต่ ขอบพลาสติกเขาก็มีพื้นที่ให้เราเล่นประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ แต่ต้องเวลาเราเจาะก็ต้องดอกสว่านที่ มีคมใหม่ๆนะครับ เริ่มเริ่ม เขาเริ่มเข้าไปแล้วครับ ถอยแล้ว ช่วยกันสองไม่ได้เหรอ
มัน
อ๋อมันดันมันดันปล่อยให้ธรรมชาติเนาะ
มัน มันแบบตรงรู้
อ๋อ มันไม่ตรงรูครับท่านผู้ชม งั้นเราเจาะไอ้สีสีสีดำให้มันมันให้มันร่วงๆกัน เพราะว่ามันตอนนี้มัน สีดำมันตับเกลียวไปด้วย
เอาเอาเอาสีแดง
เอาสีดำให้มันไหลเลื่อนเลยเบอร์ใหญ่ใส่เลยเนาะ
มันลงใหญ่น้อย
แต่ให้มาดูใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเบอร์ครับ เราจะเอาสีดำพลาสติกรูใหญ่อีกหน่อยครับ เพราะว่ามัน มันกลายเป็นว่าตับเกลียวสีดำออกมาครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปครับ เอาสีดำให้มันทะลุเลยครับ ให้มันรูใหญ่ครับ เราต้องการตับตับเกลียวเฉพาะไอ้ตัวโครงเหล็กตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ถ้ารูใหญ่มันจะขยับได้
อ่าถ้าเราอยู่จะขยับเล่นได้ครับ ตอนนี้ให้มันอยู่ละใหญ่เลย อ่าใหญ่แล้วครับ ทั้งสองตัวครับ จะได้เล่นได้ครับ เอาละครับ เพราะว่าคุณจะประสบผลสำเร็จครับ วันนี้ก็มาซ่อมด้วยความบังเอิญ <laughs> เพราะว่า ของคุณลุงรถของคุณลุงก็ยัง หลอดขาดไปหลอดก็เลยแกะไม่ได้ครับ เพราะว่าถอดน็อตออกแล้วแต่ว่ามันเป็นรถอีซูซุครับ แต่เจ้าตัวนี้มันเป็นรถนิสสันฟรอนเทียร์ครับ ใหญ่อีกไหม มัน
มันใหญ่อีก
อ๋อใหญ่ใช่ไหม
ขยับได้ยัง
ขยับเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบอร์ใหญ่อีกหน่อยครับ อ่าเบอร์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชม <laughs>
ตรงหู
อ่ะเอาดอกสวัสดเบอร์ใหญ่อีก ตรงไหม ให้มันใหญ่ครับจะได้เล่นได้ครับ นั่นตัว เอาละครับเพิ่มขึ้นทีละเบอร์ละเบอร์ครับ ข้างล่างเข้า ข้างล่างเข้า เออตอนเข้าก็เข้าง่ายครับ เราจะไม่ตัดคลิปนะครับเราจะให้ดูคลิปยาวไปเลยครับว่าว่าเราแก้ไขกันอย่างไรครับ เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไปทำได้ครับ ตับเข้าไหม ช่วยหน่อย เดี๋ยวลองลองถอดมาแล้วตับเข้าตับเกลียวเหล็กเข้าไปใหม่ก็ได้ เห็นไหม โดยสายตาเห็นไหมมันมืดเหรอ
เอามันใส่ไปเลย
ใส่ตัวนั้นมันจะดันมั้ง ต้องใส่ตัวนี้สักก่อนเอาลองดูกันก็ได้ เดี๋ยวเขาไม่ว่ากันตัวนี้ครับ ตัวนั้นตามเข้าไปได้ง่ายครับ หรือปากเขาไม่ดีเปลี่ยนเปลี่ยนปากให้ปากอะไร
เอาเบอร์ด้วยนอกนะ เอา เอา ต้นจี้ไปเลย จี้หอบนี่
ผมมองก็ไม่เห็นเลยนะครับนี่โอ้โห
เอาเอาสว่านจี้หอบหูนี่
สวัสดไอ้เบอร์เบอร์เท่านั้นเนาะ
เบอร์เมื่อกี้นะ
เบอร์เกลเหรอ
เบอร์ที่น้อยน่ะเบอร์น้อยน่ะ
เบอร์เล็กเอาเบอร์เล็กเบอร์เล็กเบอร์เล็ก
อันใหญ่มันจะนอกจากนี้จะหลวม
เออเออเออน่าจะหลง เดี๋ยวครับ
มันติดอยู่น้อยน่ะ ติดอยู่น้อยมันบ่ตรงหู
เราจะเจาะแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชมเจาะเข้าไปใหม่ครับเพราะว่า เราไม่มองไม่เห็นครับ โอ้โห เบี้ยวเลยครับ มันเบี้ยวเดี๋ยวลองแกะออกดูก่อนเนี่ยทำไมมันถึงเบี้ยว ตาเขามองไม่เห็นเลย <laughs> อ่า <laughs> ถือว่ายังเข้าได้อยู่ครับแก้ปัญหาได้อยู่ครับ <laughs> ก็ถือว่าแน่นขึ้นแบบนี้แน่นขึ้นครับ อ๋อเข้าไปได้ครับได้ได้ได้ล็อกได้อยู่ครับ โอ้ดีกว่าเก่าเยอะครับ เอา มาดูความสำเร็จครับ นี่ครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่เราเจาะไปปั๊บมันทะลุปั๊บมันเฉียงไป เบี้ยวเป็นเบี้ยวไปหน่อยก็ถือว่า ยังไม่ทำความเสียหายแล้วแล้วลองลองลองเหยียบดูเนาะ เดี๋ยวผมปลดกุญแจนะเหยียบดูนะทำได้เปล่า ได้ไหม
โอเค
สำเร็จครับท่านผู้ชม งานนี้ <laughs> สวยงามครับ ถึงแม้เราจะเจาะเฉียงไปหน่อยแต่เราดูดูไม่เห็นแล้วครับเพราะว่า งานออกมาได้ดีมากครับละเอียดดีครับ มาดู ทำงานนิดเดียวครับดูเครื่องมือ <laughs> นี่ครับเครื่องมือเยอะแล้วครับ ทำงานสองรูครับแต่เครื่องมือเต็มครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ